พี่เลน มาผ่าลูกแล้วเร็วมา เสียหยาห้องก็แล้ว
มึงเบิ้งแอวกูรุ่นมึงเบิ้งมึงเบิ้งแอวกูรุ่นมึงเบิ้งแอวกูรุ่น
เฮ้ยภาษาหลานผู้ใดหน่อยนึงบาบหลานเนาะเจ้าเนาะ
ไป เอาลูกมึง พาไปขี่อันรถขี่เรียเนี่ย
เสียหยาห้องก็แล้ว เจ้าไปส่งข่อยก้อนได้บ่
ฮะ
ข่อยเสียหยาข่อยเก็บเอว
ไอ้กูไปส่ง
เจ้าเอาไปส่งได้บ่นี่
มาถ้าแอวกูมันขึ้นเนี่ยมา มา
พ่ออุ้ม
เอ๊บ
โอ้ยเสียหยาก็เก็บเอวเพียงแล้วมามามาส่งข่อยก่อนพะยาเลน
เอ๊บ สอง สาม สี่ ห้าเอาที่มึงมาดิ
มาบัด มาลูกมา
เออ ไป
กูละหาเก้าแล้วพะยาเลนสุดหวัดบ้านข่อย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้าเอามาเปลี่ยนข่อยแล้ว
มามาขันมามาเออโอ้ย
โอ้ หอดบ้านไงบ่เนาะ
เออเออ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เป็นทิพย์ละกู
สิบอย่างเจ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เจ้าไปอยากขึ้นกล่าวไว้ยาวสิพ่ออย่าเล่น โอ้ย เอา เอา
เออมันก็ยังมาหาตะกูที่บอกตูตาเอาเลยจ้า
หาอะไรไปบอกกัน
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว กูโทรเมียอีกบาทกัน
มามาหอดบ้านคนเร็ว
ต้อง
มามามาไม่หอดซะเร็วๆ โอ๊ยโอ๊ยปวดเอวปวดเอว
มันบ่ไปนะมึงดอกถามมึงเอาลูกเอาเตาเทียวมันเด้มาเขียนมึงเบิ่งดูมันไปหาตะกูเดี๋ยวมึงกันนะ
เอาบอยสิผ้าเมียห้วย
กูที่อุ้มให้เรากูอาสานี่
บ่อุ้ม
เอา มา นั่นมึงมื่นตามึงวะสนี่กูมันมักกูเนาะ
เอา ไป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 เอาสัตว์กระอุ้มไปส่งข่อยมาเหลียวมันชัว
โอ้ย
บ๊ายบาย
เอ๊บ สี่ดูไปทางไหนสี่ดู
เอา ไปแล้วเอาแต่ละบาทเห็นมันกินเนาะปกติเจ้าแล้ว
สี่เออ ไม่กูมีแนวหล่อเด็กหน่อยเนาะ
โอ้ย
ตึงตึง
จะนำบาทให้ลูกข่อยกินมันก็ติดเท่านั้นแล้ว
ตึงตึง สู้สู้กัน สู้สู้กันสู้สู้ นี่
เกือบลูกข่อยได้พ่อใหญ่เล่น
ยูพี่ยูพี่
ออกมาเร็วๆออกมา
หากัน
ไปคืนลูกคืนคืนลูกคืน
หอดเนียนหอดสั้นเหรอ
ขึ้นไปทาแม่ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปจะพาไปซื้อขนมเค้ก โอ๊ยขึ้นก็ขึ้นยาก
เอา
โอ๊ย เอาขึ้นไปนั่งดีๆ
นี่เรื่องเกือบมันนะ
นั่งนั่ง นั่งนั่ง
โอ้เอวกูจะส่งเนาะสู
โอ๊ยซ้ำนี่นึงเลี้ยงหลานหลานผู้น้อยๆนึง
เอาเบิ่ง ทอดมันกินไปโรงเรียนนี่ เขาจะว่ากูอันบ้าน
สมัยทอดแล้ว เอาปิ้งย่างเดียว
ใจดีใจงามน้ำลูกน้ำหลาน
พี่กล้องเยอะพี่
นี่ นี
เอออยากนอน่แล้วได้น้องพญาเล่นขอว่า
อยากนอนแล้วไปนอนไปไปไป